ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ กลับมาอีกแล้วครับเจ้าทีมงานเจ้าเสือคริสนะครับ หลังจากที่ย้ายไป สองสาม วันครับ มาที่เดิมครับ ลอกนาครับเหมือนเดิมครับ โอ้ ตอนนี้พลพลก็ หมดไปแล้วนะครับ อืม เจ้าโคโมสุ พี ซี ร้อยสามสิบครับ เจ้าเสือคริสนะครับ มาที่เดิมครับ อืม โอ้ครับ อืม น้องใหม่ครับรถร่วมครับ เพิ่งเข้ามานะครับ อือหือ โอ้ หลังจากหายไปสองสามวันนี้ก็กลับมาแล้วครับที่เดิมนะครับ ล่องนาครับสวยๆเลยครับ ประมาณสองสามร้อยเที่ยวนะครับ อืม โอ้ ฝั่งจอมปลวกฝั่งนู้นก็ทลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ก็หมดแล้วนะครับนี่ ครับ หมดไปสองกองครับนี่ ครับ น่าจะเป็นเมื่อเช้าครับ เมื่อเช้ามัวแต่ติดภารกิจนะครับไม่ได้มาถ่ายให้ดูครับ หมดแล้วครับนี่ ครับ ฝั่งนี้เขาก็จะให้ขุดสระด้วยครับนี่ ได้หลายร้อยเที่ยวเลยครับนี่ โอ้งานเยอะเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่เทไหมเนาะ ต้องถามเสี่ยคริสดูครับ มาแล้วครับเจ้าคริส คริส อ้าวนึกว่าคริส เอาแล้วทำไมได้ขับคันนี้ ไม่ได้ย้ายมาไวเถอะ อ๋อแล้วมีที่เทเยอะไหม ต้องถามครับ เจ้าคริสขับนะครับเมื่อกี้อ๋อ คนน้องคนสวยเป็นคนขับครับ เลยไม่รู้ว่ามีงานเยอะไหม อืม น้องในทีมงานครับมีคนเดียวครับ สาวสวยแห่งทีมงานคริส อืม วันนี้เจ้าคริสให้มาขับแทนนะครับ ติดธุระอยู่ครับ ธรรมดาน้องเขาจะขับไอ้คันขาวนะครับน้องผู้หญิง แต่วันนี้มาขับของเจ้าเสือคริสนะครับ ดินสวยๆเลยครับนี่ อืม เต็มแล้วครับอือหือ คันแดงของเจ้าก๊อฟนะครับออกมาวันเดียวกันกับของเจ้าคริสนะครับ ของพี่ชายเขาครับ แต่ว่ามันคนละอูครับ นี่อูเกียงไกรครับคันหนึ่งมันอูรัตดารัตน์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ